มาถึงคิวของหนูน้อยอารมณ์ดีคนนี้ครับเขาจะสามารถเรียกรอยยิ้มจากคุณผู้ชมทั้งประเทศและมัดใจกรรมการของเราได้หรือไม่นั้นไปชมกันเลยครับ
มามา มาเดินมานักแข้งเป็นเงาหัวเข่าด้านมาเลยนะ <laughs> ชื่ออะไรดำ นั่นน่ะมีสะดุ้งมี มีช็อตมีช็อต <laughs> อ่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูวิช สุดพราหมณ์ ชื่อเล่นชื่อน้องภู อายุ สิบสี่ ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนวัดบางวัวสายเสริมวิทย์ จากจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ที่บ้านร้องเพลงป่ะ
ที่บ้านนะครับ
มีมีใครร้องเพลงมั่งที่บ้าน
ปู่ครับ ปู่ คุณปู่
พ่อไม่ร้อง
ไม่ครับ ปู่เขาเป็นลิเกเก่าด้วยครับ
อ๋อ ปู่เป็นลิเกเก่าป่านนี้ตำลึงไม่พันปู่เต็มบ้านเลยเหรอ <laughs> เหรอเป็นลิเกคณะอะไรคุณปู่
ไม่รู้ครับ ไม่เคยถามครับ
ดีมาก อันนี้ร้องเพลงอะไรลูก
ข้าด้อยเพียงดินครับ
สดใสลุงโพธิ์ทองนะ
สอนเพชรครับ
จริงๆต้นฉบับนะสดใสลุงโพธิ์ทองเขาร้อง
แต่เขาให้เอาสอนเพชรครับ
ไม่รู้แล้ว แกจะเอาก็ใครเรื่องแกเลย แต่กำลังจะบอกว่าเนี่ยทั้งร้องทั้งแต่งคือข้าด้อยเพียงดินเนี่ยก็คือสดใสลุงโพธิ์ทองร้อง
ครับ
เมื่อมองดอกฟ้าเนี่ยนะ
ไม่ใช่ครับ
เอ้า
ขึ้นขึ้นมันคนละเนื้อครับคนละเนื้อ
คนละเนื้อ เนื้อนี่ขึ้นยังไง
เลิกมองดูฟ้าครับ
อ๋อ ก้มหน้าดูดินนะ
มองดินครับ มองดิน
เออ เอาเอา เอาเอา เอาร้องเพลงก่อนก่อนที่ผมจะต่อยกับเด็กนะฮะ ขอดนตรีเลยขอดนตรีครับ
เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดิน เพราะพี่จนต้อยต่ำถูกประนามยามหมิ่น ว่าศักดิ์ศรีเพียงกาซ้ำมีค่าเพียงดิน มิไหวทวินวังจะบินเทียบห้อง ทอง เคยมองดอกฟ้า เดี๋ยวนี้ไม่กล้า จะมอง เพราะจงอามสง่าพี่ไม่กล้าแต่ต้องใจ อยู่สูงเกินซอยดังเดือนลอยละลองกระต่ายน้อยคอยมองไม่แฟ้วต้องมองสมเศร้า เลิกแบ่งชั้นกันเถิดนา ลืมฝักที่หน้าเถิดน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้า มารักเจ้ากาคนเก่าได้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
สอนเพชรเขาร้องอย่างนี้ฮะ
ครับ
<laughs> จริงเหรอ
แต่ชอบความตั้งใจไว้ทิศ เคยมองกันดีๆเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่จะมามองอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
พี่สุชอบเวลาน้องภูคุยพูดคุยนะครับเป็นคนที่มีไหวพริบ
ครับ
ดีมากบางที อนาคตหนูอาจจะเป็น นักพูดหรือว่าเป็น ศิลปินทอล์กโชว์อะไรอย่างเงี้ยสามารถเป็นได้เลยเพราะว่าดูจากวันเนี้ยหนูสามารถโต้ตอบลุงโน้ตได้อย่างสบายๆ
ครับ
นะครับมาพูดถึงเรื่องร้องเพลงยังไม่แม่นทำนองนะลูกนะแต่
ครับ
จุดดีก็คือมันมีลูกเล่นลูกคอที่แปลกๆซึ่งซึ่งไม่เคยได้ยินกับการนำลูกคอแบบนี้มาร้องกับเพลงนี้
ครับ ครับ
แต่มันยังไม่เพราะลูก นะ
มีความรู้สึกหนูมีแววตาที่ที่มันเป็น character พิเศษนะ นะครับอันนี้คือคือสิ่งที่ ทำให้คนมองรู้สึกดีกับเราเป็นต้นทุนที่ดีนะครับและเสียงด้วยเสียงก็ใสและหนูก็ร้องแบบเป็นธรรมชาติ เป็นจุดเด่นในการร้องวันนี้แต่ปัญหาก็อย่างที่พี่สุบอก <laughs> หนูยังไม่แม่นเรื่องทำนอง แต่มันก็แปลกนะปกติคนเพี้ยนนี่หรือว่าคนไม่แม่นทำนองนี่มันจะไม่น่าฟัง แต่ภูร้องเพี้ยนแต่น่าฟัง เออมันก็แปลกครูก็รู้สึกแปลกนะอย่างเลิกแบ่งชั้นกันเถิดนาเนี่ยเลิกแบ่งชั้นกันเถิดนา มันต้องอะนะแต่ภูไม่ ภูมันมันมันเพี้ยนมันเพี้ยนต่ำเลยแหละ เลิกแบ่งชั้นกันเถิดนา แต่น่าฟังอะนะครับแต่ก็ไม่ดีนะ <laughs> ไปทำให้มันถูกแล้วมันจะน่าฟังกว่านี้
ครับผม
นะครับผม
ขอบคุณครับ
แต่ผมผมชอบเนื้อเสียงนะ ชอบชอบเนื้อเสียงอ่ะ ผ่าน
ขอบคุณครับ
ยังไม่ผ่านจ้า
ขอบคุณครับ
ไปซ้อมเยอะๆนะวันนี้ครูให้ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
น้องภูนี่เก่งนะฮะโอ้โหปออะไรแล้วครับลูก
มสองครับ
มสองแล้วนอกจากร้องแล้วนะความสามารถด้านเต้นก็มีนะ อ่าเพลงเร็วๆนี่เขาเต้นพริ้วเลยนะฮะเต้นไส้ไหลเลยนะฮะ
หืม โอ้โห
เป็นขนมปังไส้แตกอะครับผม
จริงก็เนี่ย
ได้ไหมลูกเพลงมันๆนะดีไหม
ได้ครับได้ครับได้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 ครับ
อ่าพร้อมไหมลูกพร้อมไหมสวัสดีครับสบายดีนะ อ้าวเพลงสนุกสนุกมาสักหนึ่งเพลงพร้อมเพลงมา อ่ะ เฮ้อ่า เอ้ย ตึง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่าเอ้ยโอ้โห เต็ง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 เอ้ย โยนโยนให้โนตโยนให้จานโนตหน่อยโยนโยนหนึ่งสองสามโยน เอ๊ะ เออให้พิสุพิสุพิสุหนึ่งสองสาม เออพิสุนะ
ไม่เอาโยนกลับไปที่พันแล้ว
อ่ะเออ โอ้ ตึงตึงตักตึงตึงตักตึงตักตึง เออ โอเค สุดยอด เต้นเป็นเด็กกินยาถ่ายพยาธิเลยนะฮะ พร้อมที่พร้อมจะเข้าห้องน้ำเต็มที่เลย
ภูเวลาจะเต้นเต้นแถวแถวบ้านนะลูกนะ
อ๋อทำไมฮะกลัวรถชนหรือว่า
โดนก็แน่แต่ไกลบ้านนะฮะ โดนแน่
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับลูก
อยากเป็นนักร้องครับ
โอ
เอ้ยอยากเป็นท้หารเรือด้วยครับ
สองอย่างเลยนะ
สองอย่างครับสองอย่าง
ทำไมถึงอยากเป็นทหารเรือครับ
รับใช้ชาติทางทะเลครับ
โอ้โห โอ้
ผมจะเป็นทหารเรือเพราะผมจะรับใช้ชาติทางทะเลโอ้โห โอเคขอบคุณมากเสียงปรบมือกับน้องภูด้วย
ขอบคุณครับ
อ่าไปไปโอเคนะ จัดไปนะลูก
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
น้องภูนี่เก่งนะฮะโอ้โหปออะไรแล้วครับลูก
มสองครับ
มสองแล้วนอกจากร้องแล้วนะความสามารถด้านเต้นก็มีนะ
หืม
อ่าเพลงเร็วๆนี่เขาเต้นพริ้วเลยนะฮะเต้นไส้ไหลเลยนะฮะ
โอ้โห
เป็นขนมปังไส้แตกอะครับผม
จริงก็เนี่ย
ได้ไหมลูกเพลงมันๆนะดีไหม
ได้ครับได้ครับได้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 ครับ
อ่าพร้อมไหมลูกพร้อมไหมสวัสดีครับสบายดีนะ อ้าวเพลงสนุกสนุกมาสักหนึ่งเพลงพร้อมเพลงมา อ่ะ เฮ้อ่า เอ้ย ตึงตึงตึงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย โอ้โห ตึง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 เอ้ย โยนโยนให้โนตโยนให้จานโนตหน่อยโยนโยนหนึ่งสองสามโยน เอ๊ะ ให้พี่สุพี่สุพี่สุหนึ่งสองสาม เออพี่สุนะ
ไม่เอาโยนกลับไปที่พันแล้ว
อ่ะเออ
เดี๋ยวนี้ไม่กล้า จะมอง เพราะจงอามสง่าพี่ไม่กล้าแต่ต้องเจ้าอยู่สูงเกินซอยดังเดือนลอยละลองกระต่ายน้อยคอยมองไม่แฟ้วต้องมองสม เศร้า เลิกแบ่งชั้นกันเถิดนา ลืมฝักที่หน้าเถิดน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้า มารักเจ้ากาคนเก่าได้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
สอนเพชรเขาร้องอย่างนี้ฮะ
ครับ
<laughs> จริงเหรอ
แต่ชอบความตั้งใจไว้ทิศ เฮ้ยมองกันดีๆเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่จะมามองอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
พี่สุชอบเวลาน้องภูคุยพูดคุยนะครับเป็นคนที่มีไหวพริบ
ครับ
ดีมากบางที อนาคตหนูอาจจะเป็น นักพูดหรือว่าเป็น ศิลปินทอล์กโชว์อะไรอย่างเงี้ยสามารถเป็นได้เลยเพราะว่าดูจากวันเนี้ยหนูสามารถโต้ตอบลุงโน้ตได้อย่างสบายๆ
ครับ
นะครับมาพูดถึงเรื่องร้องเพลงยังไม่แม่นทำนองนะลูกนะแต่
ครับ
จุดดีก็คือมันมีลูกเล่นลูกคอที่แปลกๆซึ่งซึ่งไม่เคยได้ยินกับการนำลูกคอแบบนี้มาร้องกับเพลงนี้
ครับ ครับ
แต่มันยังไม่เพราะลูก นะ
มีความรู้สึกหนูมีแววตาที่ที่มันเป็น character พิเศษนะ นะครับ อันนี้คือคือสิ่งที่ ทำให้คนมองรู้สึกดีกับเรา เป็นต้นทุนที่ดีนะครับ และเสียงด้วย เสียงก็ใสและหนูก็ร้องแบบเป็นธรรมชาติ เป็นจุดเด่นในการร้องวันนี้ แต่ปัญหาก็อย่างที่พี่สุบอก <laughs> หนูยังไม่แม่นเรื่องทำนอง แต่มันก็แปลกนะ ปกติคนเพี้ยนนี่ หรือว่าคนไม่แม่นทำนองนี่ มันจะไม่น่าฟัง แต่ภูร้องเพี้ยนแต่น่าฟัง เออ มันก็แปลก ครูก็รู้สึกแปลกนะ อย่างเลิกแบ่งชั้นกันเถิดหนานี่ เลิกแบ่งชั้นกันเถิดหนา มันต้องอะนะ แต่ภูไม่ ภูมันมันมันเพี้ยนมันเพี้ยนต่ำเลยแหละ เลิกแบ่งชั้นกันเถอะนะ แต่น่าฟังอะนะครับแต่ก็ไม่ดีนะ <laughs> ไปทำให้มันถูกแล้วมันจะน่าฟังกว่านี้
ครับผม
นะครับผม
ขอบคุณครับ
แต่ผมผมชอบเนื้อเสียงนะ ชอบชอบเนื้อเสียงอ่ะ ผ่าน
ผมครับ
ยังไม่ผ่านจ้า
ผมครับ
ไปซ้อมเยอะๆนะวันนี้ครูให้
มาถึงคิวของหนูน้อยอารมณ์ดีคนนี้ครับเขาจะสามารถเรียกรอยยิ้มจากคุณผู้ชมทั้งประเทศและมัดใจกรรมการของเราได้หรือไม่นั้นไปชมกันเลยครับ
มามา มาเดินมานักแข้งเป็นเงาหัวเข่าด้านมาเลยนะ <laughs> ชื่ออะไรดำ นั่นน่ะมีสะดุ้งมีมีช็อตมีช็อต <laughs> อ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูวิช สุดพามชื่อเล่นชื่อน้องภูอายุสิบสี่ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนวัดบางวัวสายเสริมวิทย์จากจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ที่บ้านร้องเพลงป่ะ
ที่บ้านนะครับ
มีมีใครร้องเพลงมั่งที่บ้าน
ปู่ครับปู่คุณปู่
พ่อไม่ร้อง
ไม่ครับปู่เขาเป็นลิเกเก่าด้วยครับ
อ๋อ
ยาวละ
ปู่เป็นลิเกเก่าป่านนี้ตำลึงไม่พันปู่เต็มบ้านเลยเหรอ <laughs> เหรอเป็นลิเกคณะอะไรคุณปู่
ไม่รู้ครับไม่เคยถามครับ
ดีมาก อันนี้ร้องเพลงอะไรลูก
ข้าด้อยเพียงดินครับ
สดใสลุงโพธิ์ทองนะ
สอนเพชรครับ
สอนเพชร
จริงๆต้นฉบับนะสดใสลุงโพธิ์ทองเขาร้อง
แต่เขาให้เอาสอนเพชรครับ
ไม่รู้แล้ว แกจะเอาก็ใครเรื่องแกเลย แต่กำลังจะบอกว่าเนี่ยทั้งร้องทั้งแต่งคือข้าด้อยเพียงดินเนี่ยก็คือสดใสลุงโพธิ์ทองร้อง
ครับ
เมื่อมองดอกฟ้าเนี่ยนะ
ไม่ใช่ครับ
เอ้า
ขึ้นขึ้นมันคนละเนื้อครับคนละเนื้อ
คนละเนื้อ เนื้อนี่ขึ้นยังไง
เลิกมองดูฟ้าครับ
อ๋อ
เลิกมองดูฟ้า
ก้มหน้าดูดินฮะ
มองดินครับมองดิน
เอา เอาเอา เอา ร้องเพลงก่อนก่อนที่ผมจะต่อยกับเด็กนะฮะ ขอดนตรีเลยขอดนตรีครับ
เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้า มองดิน เพราะพี่จนต้อยต่ำถูกประนามยามหมิ่นว่าศักดิ์ศรีเพียงกาซ้ำมีค่าเพียงดิน มิไหวทวินวังจะบินเทียบห้อง ทอง เคยมองดอกฟ้า